ที่มีน้ำไหลผ่านนะคะ เพราะว่าปุ้ยเอา เอาแท่งนี้นะคะมาใส่ แต่ถ้าใครไม่ใส่แท่งก็ ขุดเป็นลอก เป็นดินกระไดค่ะ นี่ปุ้ยพาเดินดูนะคะ พอถึงเวลาเขาก็จะเปิดน้ำ ว้ายมะเขือเทศสีม่วงพี่น้อง มะระก็กำลังติดผล พี่น้องเบิงมะระหน่อยบักไง นี่นะคะ ต้นถั่ว ติดลูกเยอะอยู่ เห็นมาลงมาแรง สวัสดีค่ะจ๊ะเอตอนนี้เราก็อยู่นะคะ ดงผักบุ้งของเรา หลังจากพาท่านผู้ชมนะคะทำนั่นทำนี่ปุ้ยบอกแล้วนะคะว่าถ้าเข้ามาสวนมันมีนั่นมีนี่ให้ทำอยู่ตลอด วันนี้เรามาสวนเก่า เก้ เก้เก้เลย No llama yo, yo coge cosa. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในดงผักบุ้งกันค่ะปุ้ยบอกแล้วนะคะ ถ้าเราเข้ามาสวนเนี่ย เรามีอะไรให้ทำหลากหลายอย่าง ดูผักบุ้งแก้วเรานะคะอวบๆ และแล้วเราก็ปลูกนะคะ ให้มันเป็นยอดได้ <laughs> อันนี้พามาสวนเก่าหลังจากพาทำนั่นทำนี่เสร็จ ก็จะเก็บผักบุ้ง เก็บไปคุยไปนะคะ วันนี้ปุ้ยไปหาหมอฟันมา อาทิตย์หน้านะคะ ยังจะได้ไปอุดเขียว เขาบอกว่าแค่ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรค่ะ เขาบอกว่าอันมันบินนิดหน่อยว่าจัน <laughs> ว่าอาการของการแบบว่า ฟันผุก็คือ เวลาเรากินของร้อนของเย็นหรือของหวานอะไรเงี้ย มันจะมีความเสียวฟันเย็นอะ เย็นแขวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง ถ้าใครรู้สึกนะคะ ก็ไปหาตรวจเช็คนะคะ ก่อนที่รากฟันจะเสียนะคะ <laughs> เพราะว่าถ้ามันได้ผุแล้วมันกินไวนะคะ ปุ้ยนี่ของหวานก็ไม่ได้กินเว้ยสงสัยย้อนกินช็อกโกแลตแท้ กับน้ำโค้ก <laughs> ถามว่าเก็บเอาไปทำอะไรกินมันก็ จักเหลียวพี่น้อง เก็บไว้ก่อน แห้งเก็บมันสิแห้งฟง มีหลากหลายเมนูที่คิดนะคะปุ้ยว่าปุ้ยจะไปทำแกงส้มแช่ช่องฟิตไว้ ลำแบบนี้มันเป็นตาแกง เทโพคือกันเนาะพี่น้อง ไม่เคยกินนานแล้ว ส่วนใหญ่กินแต่สด ผัด ลวกจิ้มน้ำพริกแล้วก็ทำก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวแค่นั้นแหละ เมนูประจำใจ ว่าไป เก็บได้หลายอยู่เด้อ ช่วงนี้เขาขยันทำคลิปได้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยววีดมันจะขึ้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปปุ้ยมันจะระบาด <laughs> ย้อนว่าเขาไม่ได้เฮ็ดงานสันดอกเขามีเวลาว่าง บ่แม่นหยังดอกเขาขยันเป็นพักๆนะ <laughs> แต่ก็ชื่นใจ เอฟ ซี หลายคนนะคะรอติดตามรอชมคลิปเราอยู่นะคะ ทำให้เรามีเรื่องมาเม้าท์มอยกันทุกวัน เก็บไปแล้วก็ถอนยาไปพร้อมเด้พี่น้องมันก็สิซ่าแน่ดอก ไม่ได้เอาถุงเอาอะไรมาเลย จะเอากลับบ้านยังได้ เห็นไหมไม่ต้องปลูกเยอะ ปลูกนิดเดียว กิน อิ่ม กินอิ่มผู้เดียวแถมเอาไปประกอบอาหารแช่ช่องฟิตไปกินช่วงหน้าหนาว ยามเฮาบ่มีผักยามเฮาขี้คร้านเฮ็ดกับข้าว หลายคนก็ถามว่า อันได้ขายแล้วยัง ยังไม่ทันได้ขายเลยจะกินยังบ่พออยู่ค่ะ อันช่วงนี้ยังปลูกผักเลยไม่ค่อยได้เฮ็ดช่องกิน เพราะว่าจริงๆแล้วปุ้ยทำช่องแยกออกมานะคะ ในหลายๆช่องอยู่ ปุ้ยพยายามที่จะปลูกผักให้แล้วก่อน แล้วก็จังสิไปหา เริ่มสตาร์ทเฮ็ดคลิปปล่อยให้มันได้ซุมื้อนะนะ เพราะว่าช่องนี้ปุ้ยก็ว่าไว้ทำเรื่องเล่า ปลูกผัก เก็บผักนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไอ้พวกคลิปกินคลิปอาหารน่ะปุ้ยจะเอาไปใส่ในเพจ แล้วก็ถ้าวันไหนปุ้ยไม่มีคลิปปุ้ยก็จะเอาอันคลิปกินน่ะ <laughs> มาคั่นเวลา เพื่อให้ท่านผู้ชมหายความคิดฮอดกันแด้จักผู้ใดคิดฮอดไผเด้ ปุ้ยนี่ล่ะ โอ้เห็นไหมพี่น้อง เก็บไปเก็บมานี่เฮาก็ได้หนึ่งคลิปพุ่นเด้ สิได้หลายนาทีพร้อมนะนี่เก็บปานนี้ยังทันแล้วอยู่นะคะ เออการะวีอยู่เด้อ ไม่ได้แต่ความนะ เพราะทำไปเก็บไปด้วย ผักบุ้งมันก็รังสรรค์ได้หลากหลายเมนู จะเอาไปตำก็ได้นะคะ เอายอดมัน กินเป็นป่องๆอุ้ยแต่ช่วงนี้ปุยมีบักถั่ว เอาละดงนี้เราเก็บเสร็จแล้ว ดูดงแรกพี่น้อง โอ้ อุ้ยไปเห็นหน้าปุ้ยพอดี ดูสิ ยอดมันงามๆ เอาละพี่น้อง ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเด้อค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ้ยน้ำ บ๊ายบาย